กล่องโหลดสี่นิ้วมาอีกแล้ว เบิ่งให้แน่ไอ้เบิ่งให้แน่มันกระแทกมันขูดพื้นจังไปกว่านั้นเพลามันยันเฮ้ยบ่คือเมียยันเด้อ มาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีแก้
ก่อนสิไปเบิ่งอย่าลืมกดใจกดไลค์การโปรดไว้เด้อยามเลื่อนหายไปอยากเบิ่งคลิปอีกจังสิหาพ้อ
เอานี่พากันเบิ่งกล่องโหลดสี่นิ้วใส่ไปแล้วแผ่นรองแหนบกระห่างจากพื้นนิดเดียวเลยดังนั้นถ้าบ่อยากให้มันขูดพื้นมันก็ต้องเปลี่ยนกล่องโหลดเป็นสองนิ้วพร้อมกับริมปรับองศา ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด นิ้วถ้าบ่ใส่ริมปรับองศาเพลามันก็สิยันลักษณะนี้พอใส่ไปแล้วเพลามันก็สิบ่ยันจังสิยามสีกันมันจังสิบ่ปวดหัวเลียงนี่ ต่อมาก็ทำการดัดแหนบเพราะอ้ายเราอยากได้เตี้ยกว่าเก่าดังนั้นก็ดัดให้มันได้สองนิ้วดัดเสร็จแล้วก็ทำการประกอบขึ้นประกอบเสร็จแล้วก็พากันเบิ่งระยะห่างของแป้นรองแหนบมันก็สิสูงขึ้นทรงรถก็เตี้ยลงกว่าเก่าตามโจทย์ที่ลูกค้าให้มาเสร็จแล้วก็เอารถไปหน้าร้านให้ลูกค้าเบิ่งส่งพากันเบิ่งที่ล่ะครับมันก็รอโพดโพเลยลูกค้าถูกใจมักก่อนสิกลับอ้ายแล้วก็บอกว่าโอ้ยยันคือเก่าเหลียวอ้ายหมายถึงเพลายันว่าเมีย เอารถมาแต่งคือบ่บอกหาแต่แนวเสียเงินเว้ย